อ่ะผมว่าใครที่รอเค้าท์ดาวน์อยู่จบแล้วนะฮะ ตอนนี้กทมนะครับสั่งงดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเค้าท์ดาวน์ปีใหม่ขอเอกชนงดด้วยนะฮะไม่อยากให้คนไปรวมตัวกัน สั่งตั้ง4ด่านสกัดแรงงานจากสมุทรสาครเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้โรงเรียนที่อยู่ในเขตบางขุนเทียนสังกัดกรุงเทพมหานครสั่งให้ปิดเรียน14วันแล้วครับ แล้วก็มีการส่งเจ้าหน้าที่นะครับลงไปตรวจสอบ472ตลาดในกรุงเทพมหานครแล้วก็ไซต์ก่อสร้างต่างๆและก็ สวนสาธารณะนะครับห้ามรวมตัวกันหรือจับกลุ่มกันแต่ว่าท่านยังคงไปออกกำลังกายได้ผับบาร์ต่างๆ ไม่ให้เต้นแล้วนะครับ ไปกินข้าวได้อะไรได้และที่สำคัญ ต้องตั้งโต๊ะห่างๆกันแล้วครับ มันเป็นคำถามที่หลายคนถามผมเยอะมาก บอกว่าจะล็อกดาวน์ไหมจะล็อกดาวน์จังหวัดไหนบ้าง คำตอบตอนนี้ถ้าเทียบ จากคำพูดของคุณหมอทวีสินเมื่อเช้า คือ ยังไม่มีการล็อกดาวน์นะฮะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ารอประเมินสถานการณ์ตัวเลขวันต่อวัน ตัวเลขตอนนี้เนี่ย2วันที่ผ่านมาตัวเลข3หลักหมดเลยนะฮะหลักร้อยหมดเลย มิฉะนั้นเนี่ยในที่ประชุมสบคเมื่อเช้าท่านนายกรัฐมนตรีมีการคุยเหมือนกัน แล้วก็เลยมอบหมายให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดกับสาธารณสุข ให้เขาเนี่ยไปร่างระเบียบมาว่า ระดับไหน จะต้องใช้มาตรการอะไรไปถึงหนักสุดก็คือการล็อกดาวน์ให้ทำให้ไว้ให้พร้อมแต่ยืนยันว่ายังไม่ได้ล็อกดาวน์นะฮะณตอนนี้วินาทีนี้ยังไม่ได้ล็อกดาวน์แต่ขอให้ทุกจังหวัดพร้อมเอาไว้ นี่คือคำตอบที่เราต้องประเมินสถานการณ์วันต่อวันนะครับ